ทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์นะ เวลาเดิมนะ ประมาณทุ่ม10 นาที15 นาทีเป็นต้นไปเนี่ยนะ ทั้งห้องไลน์ห้องซูม ทั้งออนไลน์ทั้งคู่นะ ก็เข้ามาพูดคุยกันโดยเฉพาะวันเสาร์ก็จะรวมห้อง21 วันปฏิบัติธรรมออนไลน์ นะแล้วก็กลุ่ม Beginner for Meditation นะที่ส่งอารมณ์เป็นประจำ2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ กลุ่ม It Work at Home ที่จะส่งในวันอาทิตย์นะในห้องซูม นะ เลื่อนกันมา3 อาทิตย์แล้วนี่ไม่ได้ส่งอารมณ์กัน นะ เมื่อวานนี้เรา ช่วงงานเนี่ยนะไม่ใช่เมื่อวานอย่างเดียวช่วงงานเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะ ก็ปรากฏว่าทั้งเทศบาล พลายชุมพล นะรพ.สต.พลายชุมพลโรงเรียนบ้านพลายชุมพล นะที่เข้ามาช่วยงานกัน จนสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะ รวมถึงชาวบ้าน ญาติโยมทั้งหลายนะทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยนะ สองสามหมู่บ้านนะ ทั้งวังหิน วัดตาล ท่าตะเคียนแม่ธรณีทองอะไร 3-4 หมู่บ้านเนี่ยนะ ที่เข้ามาช่วยกันเตรียมงาน รวมถึงที่ดูจะเหนื่อยหนักหน่อย ก็คือจากห้องผ้าเนี่ยที่ต้องเตรียมงานกันหลายวัน นะ แอร์ก็เจ๊งนะ คือแอร์ก็ไม่เย็นนะว่านี่อากาศร้อนจัด นะเปิดแอร์ขนาดไหนก็ไม่เย็น ไอ้ที่สาหัสสุดคงจะเป็นกลุ่ม หมดงานนะ ทำงานหนักติดต่อกันมาหลายวันนะ พอเมื่อวานนี้ ฝ่ายการเงิน มีป้าพรทิพย์ เป็น หัวหน้าทีมก็บอกว่าเคลียร์เงินออกมาแล้วนี่ เหลือเงินอยู่ในบัญชีที่โยมโอนเข้ามาแค่นั้นเอง นะ บอกว่าเตรียมงานนี้ทำงานนี้หมดเงินไป100,000 กว่าบาท นะ กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูแต่ว่าเสมอตัวงานนี้ นะ สมมติตัวนี้ถือว่าโชคดีนะเพราะว่า นะหลวงพ่อไม่ได้มีฌาปนกิจสงเคราะห์ไม่ได้มีเงินประกันอะไรงั้น นะที่จริงก่อนหน้านี้ก็คุยกันว่าเราจะมอบเงินให้ ทางวัดทาง มูลนิธิให้กับโรงเรียนหรือเปล่า นะก็เลยบอกว่าดูเงินก่อนแล้วกันมันมีเงินเหลือที่จะมอบไหม นะปรากฏว่าไม่เหลือจริงๆ นะ ถ้ามอบก็คงจะเข้าเนื้อไปไม่ใช่น้อยนะเมื่อนี้ นะก็ปรากฏว่า เสมอตัว นะ เดือนเงินอยู่ในบัญชีที่โยมเอาโอนเข้ามา 20,000 กว่าบาทนี่ก็คงจะ ต้องเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วเพราะว่า 6-7 วันนี้ใช้ไฟกันมหาศาล นะปกติเดือนเมษา มีนาเมษานี่ค่าไฟจะประมาณ 40,000 ขึ้นไปนะในวัดเนี่ยนะเดือนนี้น่าจะพุ่งมากกว่านั้น นะอันนี้ก็เล่าให้โยมฟัง นะไอ้ที่หนักหน่อยคือค่าหนังสือ 500 เล่ม ไม่เหลือเลยนะเมื่อวานนี้ นะ แปลว่าโยม ทั้งโยมทั้งพระที่มาร่วมงานเนี่ย มากกว่า500คนแน่นอนนะ ที่เหลือคือข้าวสารเนี่ยเหลืออยู่สัก10 กว่าถุงแค่นั้นเอง ที่นำมาแจกโยมนะ500 ถุงเนี่ยนะฮะ500 กิโลนะ ไอ้ที่เหลือเพราะว่าโยมบางคนก็ไม่เอาไปนะมันหนักขี้เกียจหิ้ว นะ แต่ว่าหนังสือนี่ไม่เหลือ นะคนก็ประมาณนี้นะประมาณอยู่ที่ประมาณ 500-600 คนที่มาร่วมงาน นะมันก็อนุโมทนาบุญนะ จริงแล้ว พระสงฆ์ที่มากันเนี่ย นะ มาถวายปัจจัยไว้ กันเยอะนะโดยเฉพาะกลุ่ม พระมหาเถระทั้งหลายเนี่ยมา องค์นั้นก็ช่วย10,000องค์นี้ก็ช่วย10,000เนี่ยนะ แม้ทั้งอาจารย์ใส <laughs> งานนี้ อาจารย์ใส ถวายมา10,000โดยรวมแล้วนะถวายมา 7,000 นะโยมนกน้อยสงสารว่าถวายไม่ครบหมื่นก็เลยเพิ่มให้อีก 3,000 นะก็เลยครบหมื่นพอดี นะถวายพระสงฆ์ที่ นะมาสวดอภิธรรม นะทั้งมาเทศด้วยทุกวันวันในวันละหมื่นกว่าบาทไปแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็หนักหน่อยนะทั้งมาติกาทั้งสามเณร ที่มาบวชซึ่งไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ <laughs> สามเณร นะ20 กว่าองค์ นะมาคุยแข่งกันมากกว่า นะแต่ว่าเด็กๆก็ตั้งใจไปแล้วก็มาก็มานะ เด็กๆก็เป็นจากโรงเรียนบ้านปลายชุมพล ซึ่งเคยมาเข้าค่ายที่นี่ได้มอบทุนการศึกษาให้ทุกปี นะเด็กก็อยากจะมาบวชให้หลวงพ่อ นะ นี่ยังไม่รู้ว่า ยังต้องส่งผ้าจีวรซักค่าซักจีวรนี่หักไว้แล้วหรือยังนี่ยังไม่รู้ นะเวลาเณรสึกแล้วเนี่ยนะ ก็น่า จะพอดีนะฮะ แต่ที่กำไรจริงๆก็คือ ได้คนที่เข้ามาช่วยงานกันนะร้อนขนาดไหนก็ยังมาช่วยกันมารุมมาตุ้ม นะเมื่อวานนี้ทำวัดเย็นเสร็จกลับไปปรากฏว่า นะเก็บอัฐิเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเช้านี้ก็ จะได้ทำบุญ7 วัน ให้กับหลวงพ่อ อมรยสินธโร นะ ก็ ทีนี้ก็รอทำบุญ100 วันอีกทีก็ว่านอีกทีนึง นะก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย นะส่วนมากโยมก็จะนิยม มาทำบุญ100 วันกันนะถ้ามาเผาไม่ได้มีธุระภาระนี่นะ บุญ100 วันก็จะโผล่มาอีกทีนึงนะ หลังจากนั้นก็ตัวใครตัวมันเงียบกริบนะ <laughs> ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น นะโดยเฉพาะ ประเภทที่ไปลอยอังคารเนี่ย นะพอทำบุญ100 วันผ่านนี่ แทบจะไม่มีการทำบุญอีกเลยนะ แต่ว่าของเรานี่บรรจุไว้ในเจดีย์ นะเจดีย์ก็เตรียมให้หลวงพ่อมาตั้งเป็น10 ปีแล้วนะ ได้ใช้สักทีนะเมื่อวานนี้ให้โยมไปทำความสะอาด นะนี่ยังไม่ได้ทำป้าย หินอ่อนอะไรมาติดให้กับหลวงพ่อเนี่ย นะคงหมดอีก 2-3 พันเป็นอย่างน้อย <laughs> น่า จะเกิดเข้าเนื้อนะถ้าจะว่าไปแล้ว นะ แต่ว่าหลวงพ่อก็ทำมาเยอะแล้วล่ะนะสร้างมาเยอะ สร้างคนสร้างวัดอะไรมาเยอะแยะแล้วนะ ท่านจะทำอะไรหลวงพ่อเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงนะ นี่ถ้าจะนับรวมเจดีย์ด้วยในอีกหลายแสน <laughs> นะ งานนี้ได้คน นะคนที่ได้เรียนรู้งานนะ ไอ้คนที่มาช่วยงานเนี่ยอาตมาไม่ห่วงแล้วยังไงก็มีอยู่แล้วนะ แต่ว่าได้เรียนรู้งานได้ฝึกคน นะ เมื่อวานนี้โยมมาพูดให้ฟังโอ้นี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยเผาแบบนี้ เห็นแต่เผาหลวงพ่อพุทธทาส นะ แต่เราก็มองหน้าโยมแล้วคิดในใจว่าโยมไปอยู่ไหนมา นะตามบ้านนอกคอกนาก็เผาอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะ เมื่อก่อนนี้นะเดี๋ยวนี้ ก็ยังมีอยู่นะในบางที่นะแต่ตามวัดบ้านนอกจริงนะไม่มี เงินที่จะมาสร้างเมรุราคาหลายล้านอย่างวัดในเมืองเนี่ยนะ ในเมืองเนี่ยแค่ตู้เผาอย่างเดียวก็2 ล้านกว่าบาทแล้วนะ เมรุไร้ควันเนี่ยนะฮะ เตาเผาไร้ควันเนี่ยนะ ที่ตามบ้านนอกเนี่ยส่วนมากท่านก็ก่ออิฐขึ้นมาอย่างนี้แหละ นะแล้วก็เผากันไป นะเผาจนเมรุพังแล้วก็ก่อกันใหม่ นะยิ่งถ้า บ้านนอกจริงๆเนี่ยนะเขาเผากันตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่ใครที่มันด้วยซ้ำไป นะแล้วก็ไม่ต้องมาก่ออะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะเอาฟืนเรียงๆขึ้นมาหาต้นกล้วยมา เอาลงศพเทินต้นกล้วยมาพาด เพราะต้นกล้วยนี่มันทนไฟหน่อยนะ ก็เห็นมาหลายศพแล้วก็ไม่เห็นเหลือเนี่ยนะ ยังไงก็เผาไม่เหลือนะ เมื่อวานนี้ฟืน ดูว่าเอ๊ะ จะพอไหมนะทำไม ต้องเขี่ยฟืนออกไม่งั้นเดี๋ยวกระดูกไม่เหลือนะ อันนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้ มันไอจะเผายังไงจัดงานศพยังไงเรามองว่า ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยสำคัญตรงที่ไอ้ก่อนตายทำอะไรนะ อันนี้สำคัญกว่าส่วนมากโยมก็จะให้ความสำคัญกับว่า จะต้องจัดงานศพให้อลังการ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ตายอะไรก็ ตามความคิดของโยมนะ แม้กระทั่งไปวิ่งเต้นจะ ขอพระราชทานเพลิงศพ นะไปพักเดียววิ่งกลับมาบอกไม่ได้แล้วอาจารย์เขาไม่ให้ นะอาตมาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับพระราชทานไม่พระราชทานอะไรพวกนี้ไม่ได้สำคัญเลย นะเพราะไอ้ที่สำคัญจริงก่อนตายทำอะไร นะไอ้คำว่าก่อนตายทำอะไรคือผู้ที่ตายเนี่ยทำอะไรไว้ให้กับโลกนี้บ้าง นะหรือแม้กระทั่งตอนที่ท่านป่วยเราทำอะไรให้กับท่านบ้างนะ ไอ้นั่นนะสำคัญกว่านะสำคัญกว่าที่จะมาทำงานศพอะไรให้ยิ่งใหญ่นะ เพราะถ้าเราคำนึงถึงงี้อยู่เสมอนะเวลา นะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ท่านติดเตียงอยู่หรือท่าน เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะเนี่ยเราให้การดูแลท่านอย่างเต็มที่แล้วหรือยังเนี่ยนะ ถ้าเราเต็มที่แล้วเนี่ยงานศพไม่ได้สำคัญ นะ เห็นมาเยอะแล้วไม่ใช่อะไรนะ ไอ้ที่อาตมาชอบที่สุดสำหรับการงานศพก็คือในช่วงโควิดนี่ชอบสุดเลย ไม่ต้องมาทำอะไรมากเลยแม้กระทั่งญาติพี่น้องลูกหลานยังมาไม่ได้ นะ พอตายเสร็จเรียบร้อยใส่ถุงซิปยัดเข้าเมรุ พระสวด อภิธรรม7คัมภีร์ หน้าเตาเผาเสร็จเรียบร้อยก็ จุดไฟจบเลยนะฮะไม่ได้ต้องมาจัดงานอะไรให้มากเรื่องนะ ก็สวดกันอยู่แค่นั้นแหละแล้วจบละ ใช่ไหมอาตมายังมองว่าอย่างเงี้ยเรียบง่ายดี นะแล้วก็ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองหมดเงินไปเป็นแสนๆอย่างที่ นะเราชอบทำกันนะ บางรายก็หมดเงินหลายแสนนี่ยังดีนะแถวบ้านเรานะ เคยไปดูงานแถวอีสานเนี่ยโอ้โหสาหัส นะบอกต้องมีเงิน 200,000 ขึ้นไปหรือ 3-4 แสนแล้วแต่นะ งั้นในพอ อย่างเมื่อวาน นะถ้าเป็นพระมาเยอะอย่างเงี้ยนะเห็นไปดูที่ งานอาจารย์ใสเนี่ยโยมแม่อาจารย์ใสเสียชีวิตนะ โอ้โหต้องมี หมอนมีเสื่อมีที่นอนมีผ้าไหมถวายพระ นะ หมดเงินไปหลายแสน แล้วพระก็มากันจังเลยไม่รู้มาทำไมนักหนา นะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าพระมาเนี่ย นะที่อื่นถวายหรือไม่ถวายไม่รู้นะแต่มาไม่ค่อยได้เห็นนะแถวนี้นะ พระมาก็จะมาช่วยกันแค่นั้นเองไม่ได้อะไรนักหนา มาช่วยกัน นะมาเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้นะ เมื่อวาน เพื่อนๆกันเนี่ยก็มาบอกว่าทำจัดซองถวายพระที่มาทุกรูปไหม <laughs> บอกไม่รู้บอกโยมไปแล้วโยมทำหรือไม่ทำไม่รู้ นะ เพราะว่าไปยุ่งทุกเรื่องไม่ได้ไม่งั้นตาย นะยุ่งเฉพาะได้เฉพาะบางเรื่องแค่นั้น ก็บอกว่าถวายบ้างไม่ถวายบ้างนะ เพราะในเรื่องของงานศพนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาลุมมาตุ้มมาเป็นแรงลุมกินศพอะนะแต่มามองอย่างนั้นนะ ใครจะว่าไงก็ช่างดูไม่ค่อยจะได้สังคมเท่าไหร่ก็ช่าง นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ควรที่จะต้องมา ให้กำลังใจกันนะ ยังพูดกันไม่จบในเรื่องงานศพเนี่ย นะ งั้นก็พระที่ เป็นพระอาคันตุกะมาพักอาศัยอยู่นะมาอยู่ช่วงอย่างนี้บางทีก็ลำบากหน่อยนะโดยเฉพาะ พ่อนาคเราที่จะมาบวชใหม่เนี่ยบวชองค์เดียวเนี่ยบางทีมันเรื่องขี้เกียจจังเลยที่จะต้องมานั่งสอนกัน นะไม่เหมือนตอนบวชนาคหมู่ บวชกันที10 รูป5 รูป6 รูปนี่ นะก็จะจัดคอร์สสอนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะมีพระพี่เลี้ยงคอยดูแล นะอันนี้ก็ดูแลตัวเองก็แล้วกันนะศึกษาเรียนรู้เอาจาก นะพระที่ท่านอยู่มาก่อน นะที่สำคัญก็คือการพยายามมีสติอยู่กับตัวเอง ให้มากๆนะเวลาเรามาบวชโดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนอย่างนี้ ระมัดระวังการกระทบกระทั่งกัน นะเพราะว่า มันจะหงุดหงิดง่าย นะ แค่เดินบิณฑบาตก็เหงื่อท่วมตัวแล้วนะ กลับมาจากบิณฑบาตนะเปียกกันมาลอกมาแลกแล้วนี่ก็อาบน้ำมานะเพราะนั้นก็จะหงุดหงิดง่ายนะชาวบ้านลำบากกว่าเราเยอะนะตอนนี้นะ ธรรมะในเรื่องของ พืชผัก ผลผลิตทั้งหลายทางการเกษตรก็ย่ำแย่นะปีนี้นะสังเกตดูได้มะม่วงนี่แทบไม่ ออกลูกเลยนะมันแห้งแล้งไปหมดนะ เห็นดอกไม้สดที่เขาจัดในงานศพนี่2 วันผ่านไปได้แห้งแก๊ก นะเมื่อวานนี้ต้องพรมน้ำอยู่ตลอดก่อนที่จะเผาศพนะกว่าดอกไม้ที่จัดไว้กลางสนามมันจะ เหี่ยวแห้งไปซะก่อนอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นปะการังฟอกขาวตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยแปลว่าอุณหภูมิมันร้อนสูง เกินกว่า2 องศาขึ้นไปเนี่ยนะปะการังมันตายนะ เพราะฉะนั้น พวกเราเองก็จะเจอนะเราก็ไม่ต่างกันหรอกนะเมืองไทยเราเนี่ย ตอนยาวจนทั้ง ต้นเดือนหน้า แล้วก็จะเริ่มมีพายุฝนเข้ามาแล้วไม่ใช่แค่ฝนอย่างเดียวมันมาทั้งพายุด้วยนะ อันนี้ก็เตรียมรับมือให้ดีนะเวลามันแรงจัดๆอย่างนี้นะ มันจัดขนาดไหนในสังเกตดูแล้วกันนะ นั่งสมาธิอยู่ที่โบสถ์เนี่ยนะ ปกติจะต้องมียุงกัดมั่งนะปีนี้ยุงเงียบไปหมดเลยมันแรงจัดจนกระทั่งยุงหายหมด นะ แต่เนี่ยแรงจัดนะร้อนจัดหนาวจัดเนี่ย แมลงต่างๆก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันมันก็หาที่หลบมุมมัน นะ ถ้าอากาศพอดีพอดีเนี่ยยุงเยอะนะในวัดป่าแบบนี้นะอันนี้ไม่มียุงเลยนะ แสดงว่ามันร้อนมาก นะเพราะฉะนั้นเวลา ดินมันแห้งจัดๆเนี่ยแล้วถ้าฝนมันถล่มลงมาเนี่ยต้นไม้ก็จะโค่นแล้วนะ จะเป็นปกติอย่างเงี้ยทุกปีนะช่วงรอยต่อระหว่างหน้าร้อนกับหน้าฝน นะแล้วปีนี้จะหนักกว่านั้น นะบางปีที่ผ่านมาเนี่ยบางปีเนี่ยต้นกล้วย ใบกรอบหมดนะ ถึงกับยืนต้นตายเนี่ยถ้ามันแรงมากๆนะ เพราะฉะนั้นแปลว่าชาวบ้านก็จะลำบากไปด้วยนะ เพราะในวัดเราก็ นะ ประหยัดได้อะไรก็ช่วยกันประหยัดนะยิ่งโยมมาอยู่กันเยอะพระอยู่กันเยอะเนี่ยแน่นอนว่า นะในแต่ละวันเนี่ยเรา ใช้ ไฟฟ้าไปมหาศาลนะ แล้วก็ช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย นะ ก็จะมีเรื่องของวัดประชารัฐนะที่จะต้องเริ่มเตรียมกันแล้วเนี่ยนะ คือการประกวด นะส่งวัดประกวดงั้นเถอะ ประกวดความสะอาดนะ เราไม่ได้อยากส่งแต่ว่าทางคณะสงฆ์ส่ง นะ หลวงพ่อรองอำเภอท่านก็พูดว่าเนี่ย อำเภอเมืองนี่ฝากความหวังไว้ที่วัดวังหินแล้วนะ <laughs> ปกติแล้วตำบลนั่นก็จะส่งหนึ่งวัดเนี่ยนะทั้ง อำเภอเมืองนี่มีกี่ตำบลนะฝากความหวังไว้ที่วัดวังหินนี่แหละเพราะว่าพร้อมอยู่แล้วนะ เราก็เหนื่อยทุกปี ถูกส่งประกวดอย่างเงี้ยไม่ได้ส่งเองถูกส่งประกวดอย่างเงี้ยทุกปี นะ โลเต็มวัดแล้วนะแต่ตังไม่มี <laughs> ตังไม่ให้ นะควักเองเหนื่อยเอง นะก็ได้แค่นั้นแต่ว่า ก็คาดหวังว่าจะได้คนนะเห็นมีกลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุ พูดง่ายๆของเทศบาลเนี่ยเข้ามาช่วยกันเตรียมงานแล้วนะจัดภาชนะต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ แล้วก็ยังมี คงอีกหลายภาคส่วนนะที่ต้องเข้ามาช่วยกันดูแลโดยเฉพาะของเทศบาลนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะ พระเราเองที่ยังอยู่นะคงจะต้องช่วยกันดู นะช่วยกันตระเตรียมแล้วนะเดี๋ยวคงจะเริ่มแบ่งงานกันแล้ว นะขอเวลาให้หายเหนื่อยสัก 2-3 วันก่อน นะคงจะได้มานั่งประชุมกัน แจกแจงงานกันอีกทีหนึ่งนะ อาตมาก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยนะไม่ได้พูดธรรมะอะไรหนาหรอกนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน